สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน Channel YouTube Petr Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ 15 มีนาคม 2565 นะครับ มาอัปเดตเรื่องกลุ่มทุนจากซาอุที่ยื่นข้อเสนอขอซื้อเชลซีล่าสุดกันนะครับ แล้วก็มีมุมเสียงแตกจากบางสื่อครับที่บอกว่าเฮ้ยมันมีปัญหาในการเทคโอเวอร์เหมือนกันนะ กลุ่มจากซาอุมีมุมที่จะ take ไม่ผ่านได้เหมือนกัน เดี๋ยวมาฟัง 2 มุมกันเกี่ยวกับวันนี้นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนละกันครับ เริ่มจากยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บใครปวดหลังปวดเอวปวดเข่าไปจัดกันได้เลยนะครับ แล้วก็มีสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อนขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย ทักไปสั่งซื้อได้เลยครับ อยู่กับช่องของ Petr Boat มายาวนานกว่า 3 ปีแล้วนะครับ ใช้ดีจึงบอกต่อนะครับขอบคุณ Singha world of Football ด้วยนะครับ ก็ไปกดไลค์แฟนเพจนี้กันได้เลยนะครับ มีคอนเทนต์มาฝากทั้งบอลไทยบอลนอกนะครับ แล้วก็ Petr Boat ก็ไปจัดรายการกับทางสิงห์อยู่เป็นประจำ ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากไปดูบอลกับ Petr Boat นะครับ inbox มาคุยได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ ก็ดู Chelsea เจอเวสต์แฮม อาร์เซนอลเจอแมนยู confirm นะครับว่าเข้าชมการแข่งขันได้นะครับ บริษัททัวร์ก็ยังหาตั๋วเข้าชมการแข่งขันได้ปกติเหมือนเดิมสามารถไปดูได้ไปอำลาเสี่ยหมีแล้วก็อาจจะเป็นการต้อนรับเจ้าของสโมสรใหม่ในเดือนเมษายนด้วยนะครับ โอเคมาเริ่มข่าวสารกันดีกว่านะครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องของขายตั๋วก่อน นะครับ เอาแถลงการจากสโมสรก่อนละกันนะครับ เชลซีเนี่ยออกแถลงการยืนยันเลยนะครับว่ากำลังกดดันรัฐบาล ให้รีบแก้ไขเรื่องห้ามขายตั๋วโดยเร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าเชลซีต้องการให้แฟนบอลที่ไม่ได้ถือตั๋วปี ก็สามารถกลับมาซื้อตั๋วเข้าชมการแข่งขันได้อีกครั้งนะครับ นัดล่าสุดเนี่ยต้องอธิบายให้ฟังแบบนี้ครับว่าที่ยังเต็มความจุเพราะว่า พวกโปรแกรมใกล้ๆเดือนมีนาต้นเมษาพวกนี้ส่วนใหญ่ตั๋วขายออกไปเยอะหมดแล้วนะครับ มันเลยยังไม่เห็นผล แต่เดี๋ยวพอแข่งไปเรื่อยๆ ความจุมันจะค่อยๆลดลงทีละนิดทีละนิดนะครับ สโมสรบอกว่าได้เข้าไปคุยกับรัฐบาลทุกวัน และทางฝ่ายจัดพรีเมียร์ลีกกับสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า FA ก็กำลังช่วยเชลซีในการประชุมกับรัฐบาลด้วยนะครับ พรีเมียร์ลีกกับ FA บอกว่าถ้าเกิดไม่ปล่อยให้แฟนบอลมีสิทธิ์ซื้อตั๋วเข้าชมการแข่งขันเนี่ย ความสมบูรณ์แบบของการชมกีฬามันก็จะหายไป ปัญหามันก็เยอะเรียกว่าทุกฝ่ายครับกำลังช่วยกันขอให้ทางรัฐบาลยอมผ่อนปรนเกี่ยวกับเรื่องนี้หน่อยซึ่งสโมสรบอกว่าทราบดีครับที่แฟนบอลไม่พอใจที่ซื้อตั๋วชมการแข่งขันไม่ได้สโมสรทราบถึงเรื่องนี้แล้วก็จะรีบทำทุกอย่างเพื่อแก้ไขโดยเร็วที่สุดนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะซื้อตั๋วได้เมื่อไหร่การเปลี่ยนแปลงหนล่าสุดก็คือเพิ่มงบประมาณเกมเหย้า นะครับจาก 500,000 นะครับเป็น 900,000 ปอนด์นะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาปรับมาแต่ว่าเรื่องของขายตั๋วยังไม่ได้ปรับนะครับแล้วก็สโมสรยังอัปเดตด้วยนะครับว่าโปรแกรมจากเนี้ยนัดที่จะไปเจอกับลิวที่ฝรั่งเศสใน UCL ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าขายออกไปหมดแล้วครับแล้วก็ยังเดินทางด้วยเครื่องบินได้ตามปกติเพราะจองล่วงหน้าส่วนนัดที่ไปเยือนมิดเดิลสโบรใน FA Cup เนี่ยเขาบอกว่ามีการขายตั๋วไปบ้างแต่ยังไม่หมดนะทางเชลซีบอกเลยว่าอยากขายมากๆในส่วนที่เหลือแต่กำลังรอคำสั่งจากรัฐบาลว่าจะให้ขายทันหรือเปล่า เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องของตั๋วพวกนี้นะครับทางเทเลกราฟบอกเลยครับว่า นัดที่จะไปเจอกับโบโรล้าแน่นอนครับเพราะว่าเพิ่งกลับมาจากฝรั่งเศสแล้วก็ต้องเดินทางเนี่ยเขาบอกว่าเดินทางด้วยรถบัส ไปกลับประมาณ10ชั่วโมงนะครับหลังจากที่เชลซีไม่ได้จองเที่ยวบินเอาไว้ที่ไม่ได้จองเพราะว่า งบเกมเยือนรัฐบาลให้งบเชลซีแค่ 20,000 ปอนด์ครับ มันไม่พอนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นที่สงสัยนะครับว่าเอาเพิ่มโควต้าเงินในการจัดเกมเหย้าให้แล้วจาก 500,000 เป็น 900,000 แต่ทำไมเกมเยือน ถึงยังเป็น 20,000 ปอนด์อยู่ถูกไหมครับอันนี้เขาก็บ่นทางรัฐบาลกันยับเหมือนกันเทเลกราฟก็บอกว่าทำใจเลยว่าเชลซีล้าแน่นอนครับในเกมเจอกับมิดเดิลสโบรนะครับอ่ะอันนี้คือแถลงการจากฝั่งสโมสร ทีนี้ครับมาดูเรื่องของกลุ่มทุนจากซาอุกันหน่อยดีกว่าวันนี้เนื้อเนื้อเน้นๆนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยคนที่รายงานข่าวเกี่ยวกับกลุ่มทุนจากซาอุเนี่ยมาจากนิซ่าคินเซล่า tier หนึ่งสายเชลซีนะครับที่มาแบบตู้มมาเจ้าเดียวเลยนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีอีกสื่อหนึ่งครับที่ออกมายืนยันในแบบเดียวกันว่าเฮ้ยกลุ่มซาอุเนี่ยเอาจริงนะนักข่าวคนนี้ชื่อว่าเบนเจคอบส์นะฮะเขาอยู่ทาง CBS Sport นะครับผู้ติดตามก็หลักหมื่นนะครับยังยืนยันไม่ได้ว่าเชื่อถือได้แค่ไหนแต่ว่าให้ฟังไว้ก่อนละกันอย่าเพิ่งมองข้ามนะครับเขาบอกว่า ตัวแทนของเขาแล้วก็แหล่งข่าวของเขาเนี่ย บอกแล้วก็ยืนยันมาว่า กลุ่มซาอุมีเดียกรุ๊ปนะครับได้ยื่นข้อเสนอ 2,700 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อสโมสรเชลซี เขายืนยันแบบนี้เลยนะครับแหล่งข่าวเขาบอกเขาและตัวเขาสามารถยืนยันได้ว่ากลุ่มทุนจากซาอุยื่นซื้อเชลซีแล้ว 2,700 ล้านปอนด์หรือว่าถ้าตีเป็นหน่วยเงินดอลลาร์สหรัฐก็ 3,500 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับแต่ว่าจำเป็นปอนด์ง่ายกว่า 2,007 นะครับ หัวเรือใหญ่ของกลุ่มซาอุมีเดียกรุ๊ปก็คือโมฮัมเหม็ดอัลเคเรจีเป็นแฟนเชลซี แล้วก็บริษัทของเขาเป็นบริษัทเอกชนไม่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลทางตรงเพราะหนึ่งในบริษัทที่เป็นของรัฐบาลเนี่ย นะครับหรือจะบอกว่าเป็นฝั่งของเจ้าของนิวคาสเซิลก็ได้ทางเบนเจคอบส์บอกว่าไม่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการรวมทุนครั้งนี้ นะครับนอกจากนี้ครับเจคอบยังบอกด้วยว่าหากเชลซีมีการเปลี่ยนผู้สนับสนุนหน้าอกเสื้อแข่งใหม่ อาจจะใช้ NEOM นะครับผมไปหามาอ่านว่านิอุมนะครับ นิอุมเนี่ยเขาบอกว่าเป็นชื่อโปรเจกต์ยักษ์ของซาอุนะครับเป็นโปรเจกต์ยักษ์เลยหรือถ้าเกิดไม่ใช่นิอุมเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะใช้สายการบินแห่งชาติอันใหม่ของทางซาอุก็ได้ นะครับแต่ พอมีเรื่องนี้ออกมานะครับแฟนบอลก็ตั้งข้อสงสัยนะครับว่าเอ๊ะ นิอุมเนี่ย มันเปิดตัวโดยเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซาลมานที่เป็นเจ้าของนิวคาสเซิลไม่ใช่หรือเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับการจะสร้างเมืองในฝันที่เต็มไปด้วยอนาคตสุดล้ำขึ้นมาเขาก็ตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะมันทำแม่งทำแม่งหรือเปล่ามันเป็นไปได้จริงหรือที่กลุ่มทุนจากซาอุเนี่ยจะไม่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลซาอุเลยแม้แต่นิดเดียว นะครับก็มีคนตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับทางเบนเจคอบก็มาตอบว่าที่แฟนบอลตั้งข้อสงสัยอ่ะมันก็จริงแหละมันต้องมีลิงก์กันบ้างนะครับก็คือโอ้โหกลุ่มมหาเศรษฐีในประเทศจะไม่ให้มีลิงก์กับทางรัฐบาลเลยมันก็เป็นไปได้ยากแต่ทางเจคอบบอกว่าในส่วนของ paper เอกสารในการยื่นข้อเสนอที่ต้องส่งให้เชลซีส่งให้ธนาคารเรนส่งให้รัฐบาลอังกฤษพวกนี้เขาบอกว่าเขามั่นใจในเอกสารว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเจ้าของนิวคาสเซิลนะ เดี๋ยวมันจะทับซ้อนกันก็คือไม่ได้ถึงกับไม่ลิงก์เลยแต่ในแง่ของธุรกิจองค์กรต่างๆเนี่ยทางกลุ่มทุนซาอุเขาก็มั่นใจว่าในแง่ของการยื่นข้อเสนอไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับรัฐบาล แล้วเขาก็บอกว่าฝั่งของนิวคาสเซิลก็ไม่ได้อยากให้เกี่ยวข้องเหมือนกันครับเดี๋ยวมันจะซวยกันทั้งคู่นะครับอันนี้คือข้อมูลจากทางของเบนเจคอบซึ่ง นอกเหนือจากเบนเจคอบแล้วเนี่ยผมเห็นทางเจมส์โรบสันของ Evening Standard ก็ยืนยันเช่นกันนะครับว่าทางกลุ่มจากซาอุยื่นข้อเสนอขอซื้อเชลซีจริงๆนะครับแล้วก็ข้อมูลจากทางเบนเจคอบเขาบอกว่าในเรื่องของเอกสารมันไม่น่าจะเป็นอะไรมันก็คงมีการเกี่ยวข้องกันบ้างแต่ในแง่ของ paper ไม่น่าจะมีหลักฐานยืนยันว่าเฮ้ยอันนี้เกี่ยวข้องกับทางรัฐบาลของซาอุที่เป็นเจ้าของนิวคาสเซิลนะ แต่ทีนี้ครับ ฟังข้อมูลเราต้องฟังหลายๆด้านซึ่งผมเอามาฝากให้ทุกๆมุมจากนักข่าวที่มีความน่าเชื่อถืออยู่แล้วนะครับจบจากฝั่งของเบนเจคอบมาดูฝั่งของแมตต์ลอ นะครับแมตต์ลอจากเทเลกราฟที่เป็น tier หนึ่งสายเชลซีนะครับเขา รายงานในมุมที่ ชวนเครียดเหมือนกันนะครับชวนเครียดย้ำว่า ส่วนตัวของ Petr Boat นะถ้าเลือกได้ก็อยากได้กลุ่มทุนซาอุนะครับแต่อย่าเพิ่งแบบโหมั่นใจแบบ 100% แล้วก็ให้ใจกับกลุ่มนี้ 100% เพราะว่ามันมีโอกาสพลิกได้มันมีโอกาสที่จะไม่ใช่กลุ่มทุนซาอุเหมือนกันแม้ผมจะอยากได้กลุ่มทุนซาอุเพราะว่าเขาเป็นแฟนบอลเชลซีก็ตามทำไมมันถึงมีโอกาสพลิกทำไมถึงมีโอกาสไม่ผ่านมาฟังกัน นะครับแมตต์ลอบอกว่า เขาได้เห็นแล้วว่ามันมีข่าวข้อเสนอ 2,700 ล้านปอนด์จากซาอุแต่แมตต์ลอก็ยังยืนยันไม่ได้นะครับว่าจริงหรือไม่จริงแต่แหล่งข่าวของเขาเนี่ยบอกว่าตอนนี้เชลซีกำลังเร่งทำการขายสโมสรโดยเร็วที่สุด รีบตัดสินใจโดยเร็วที่สุดแล้วก็แหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับการขายเชลซีในครั้งนี้บอกกับแมตต์ลอว่ามันเป็นเรื่องยากที่ทางธนาคารเรนทางรัฐบาลอังกฤษแล้วก็พรีเมียร์ลีกจะตอบรับข้อเสนอนี้รวมไปถึงฝั่งของเชลซีด้วย นะครับ สาเหตุที่ยากเพราะอะไร ยากเพราะว่า ต้องพิจารณาตรวจสอบกันเยอะมากนะครับคือมันต้องดูหลายอย่างนะครับว่าเฮ้ยความโปร่งใสเป็นยังไงความทับซ้อนกับทางรัฐบาลซาอุตกลงแล้วมันเคลียร์จริงหรือเปล่ามันเกี่ยวข้องกับทางกลุ่มเจ้าของนิวคาสเซิลหรือเปล่าบวกกับทางเชลซีอยากรีบขายด้วยครับเชลซีตอนนี้การเงินวิกฤต นะครับต้องรีบหาเจ้าของใหม่โดยเร็วที่สุดเพราะฉะนั้นทางเชลซีเองทางธนาคารเรนที่เป็นฝ่ายดูแลการขายเชลซีเนี่ยก็อยากให้มันผ่านไปเร็วๆคลี่คลายง่ายๆไม่ต้องซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ เนื้อข่าวนี้ยังบอกด้วยนะครับบอกด้วยว่าเชลซีได้แจ้งไปยังกลุ่ม ผู้ซื้อทั้งหลายแหล่เลยนะครับว่า ให้แสดงการยืนยันว่ามีเงินซื้อจริง พร้อมจ่ายจริงๆมีหลักฐานว่าซื้อได้จริงๆไม่ใช่มาเล่นๆเพราะเส้นตายของสโมสรเชลซีกำลังจะมาถึงอยากให้ว่องไวที่สุด จะปล่อยรอนานกว่านี้ไม่ได้เดี๋ยวสภาวะทางการเงินของเชลซี จะวิกฤตเอาได้ นะครับกลุ่มที่จะซื้อเนี่ย จะได้ทราบด้วยนะครับว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดของเชลซีมีเท่าไหร่ คุณไหวไหมค่าเหนื่อยของเชลซีคือโคตรมหาศาลดังนั้นถ้าไม่ไหวก็ปล่อยเลย ให้คนที่พร้อมสู้เท่านั้นนะครับพูดง่ายๆก็คือ กลุ่มผู้ซื้อเนี่ยมันมีเข้ามาเยอะครับมันไม่ได้มีแค่ฝั่งท็อตโบลี่ไม่ได้มีแค่ฝั่งของกลุ่มจากซาอุอย่างเดียวเขาบอกกลุ่มผู้ซื้อมีเยอะเยอะมากมายจนแบบเชลซีกับธนาคารเรนก็ต้องเร่งแบบเอาที่มันชัวร์จริงๆอ่ะก็คือต้องการให้ยืนยันว่าคุณเอาจริงนะมีหลักฐานว่าคุณมีเงินจริงนะแล้วคุณรับได้ไหมกับค่าเหนื่อยแบบนี้เดี๋ยวให้ดูเลยว่าบัญชีของสโมสรเหลือเท่าไหร่ ค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์ต่อเดือนต่อปีคุณไหวไหมถ้าไม่ไหวจบเลยออกไปได้คือเป็นการสกรีนให้มันเร็วที่สุด นะครับและพอสกรีนให้มันเร็วที่สุดแบบนี้ มันถึงทำให้กลุ่มจากซาอุค่อนข้างยากนะครับเขาบอกว่ากลุ่มของซาอุเนี่ยถ้าจะให้ผ่านเนี่ยมันต้องมีการพิจารณามันต้องมีการ ไตร่ตรองดูถึงความโปร่งใสดูถึงความทับซ้อนซึ่งมันอาจจะกินกระบวนการเวลาค่อนข้างนาน นะครับอาจจะใช้กระบวนการค่อนข้างนานนะครับแล้วเหมือนกับว่าทางเทเลกราฟเนี่ยเขาบอกว่า deadline ในมุมของเชลซีกับธนาคารเรนเนี่ยอยากให้จบภายในศุกร์นี้ นะครับอยากให้สิ้นสุดภายในวันศุกร์ที่ 18 นี้และจะได้ส่งเรื่องต่อไปให้ทางรัฐบาลอังกฤษกับ ทางฝ่ายจัดพรีเมียร์ลีกเพื่อให้ปิด job ทุกอย่าง ภายในสิ้นเดือน ศุกร์นี้คือเคาะจากฝั่งของเชลซีเป็นฝ่ายช่วยเลือก นะครับแล้วก็ให้ปิด job ทุกอย่างภายในสิ้นเดือนนะครับพอกระบวนการเรื่องของเวลามันเร่งขนาดนี้เขาเลยบอกว่า มันค่อนข้างยากมากแมตต์ลอใช้คำว่ายากมากเหมือนกันนะกับฝั่งของซาอุ นะครับแล้วก็ไม่ได้ใช่แค่แมตต์ลอคนเดียวครับที่ออกมารายงานคือแมตต์ลอเขาก็ไม่ได้แบบอยากจะมาดับฝันอะไรนะเขารู้ยังไงเขาก็บอกมาแบบนั้นคือตอนนี้สายข่าวมันมาจาก2ฝั่งส่วนใหญ่ของฝั่งแมตต์ลอฝั่ง The Times ฝั่ง The Independent พวกนี้จะไปทางมองว่าซาอุค่อนข้างยากหน่อยส่วนของนิซ่าคินเซล่าที่เป็นอีกหนึ่ง tier หนึ่งของเชลซีเนี่ยเขาบอกซาอุเป็นตัวเต็งซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าหนนี้ใครจะแม่นกว่ากันนะครับเป็นการวัดกันของ2แหล่งข่าวเลยแต่ว่าโดยส่วนตัวผมมองว่าจะใครชนะใครแพ้กับรอบนี้ผมจะไม่ลด tier อีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าการจะตัดว่าใคร tier 1 tier 2เนี่ยมันไม่ได้ดูจากแค่ครั้งเดียวแล้วจบไงเราดูจากองค์รวมสมมติถ้าเกิดฝั่งไหนแพ้ผมก็จะไม่ลด tier เขาเพราะอะไรเขารายงาน 30-40 ข่าวถ้าพลาด 2 3 4 ข่าวมันน้อยมากครับไม่มีใครถูกต้องแบบ 100% หรอกถูกไหมครับเราดูว่าเขาส่วนใหญ่แม่นกี่เปอร์เซ็นต์ อันนั้นในการตัด tier นะครับซึ่งไม่ได้มีแค่แมตต์ลอคนเดียวครับมิเกลเดลานี่ครับคนนี้เป็นนักข่าวระดับสูงของ The Independent ครับเขาบอกว่าหากข้อเสนอยื่นซื้อจากซาอุเป็นเรื่องจริงเนี่ยมันยังเป็นเรื่องยากที่จะได้รับใบอนุญาตให้ผ่านเหตุผลเดียวกันเป๊ะครับคือต่อให้บอกว่าเป็นบริษัทเอกชนแต่มันมีความเชื่อมโยงกับรัฐบาลซาอุเยอะมากซึ่งหมายความว่าใกล้ชิดกับเจ้าของนิวคาสเซิล อันที่จริงตอนเคสของนิวคาสเซิลเนี่ยก็ใช้เวลานานครับซึ่งมิเกลเดลานี่บอกว่าเขาเข้าใจดีครับว่าแฟนเชลซีอยากให้เป็นกลุ่มทุนซาอุเพราะโปรเจกต์นี่มันฟังดูน่าสนใจจริงๆแต่ก็นั่นแหละมันไม่ง่ายในเรื่องของความโปร่งใสแล้วก็กระบวนการด้านเวลา นะครับปีเตอร์โบสสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับเชลซีก็ต้องกรองมาก่อนครับว่ายื่นแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเขาโอเครัฐบาลจะให้ผ่านแน่นะครับต้องการให้มันแบบ รอบเดียวจบอันนี้คือในมุมของเชลซีนะครับส่วนของซาอุเนี่ย ต้องพิสูจน์เยอะว่าไม่เกี่ยวข้องกับนิวไม่งั้นจะผิดกฎทับซ้อนกันถ้ายื่นไปแล้วรัฐบาลไม่ผ่านเนี่ยมันจะเสียเวลาเยอะมากครับมันจะต้องกลับมาเริ่มตั้งแต่1ใหม่นับ1กันใหม่หมด เพราะว่าขนาดของตอนนิวคาสเซิลกว่าจะผ่านเนี่ยโคตรนานนะครับส่วน step การยื่นซื้อผมย้ำอีกทีเท่าที่ผมอ่านมาหลายสื่อมีของ Daily Mail ด้วย Daily Mail บอกมารีนากรานอฟสกายาเป็นคนคุยกับทางกลุ่มผู้ซื้อด้วยนะมารีน่ายังมีบทบาทเขาบอกว่ากลุ่มแรกก็คือกลุ่มเชลซีนั่นแหละไปคุยแล้วก็ทางธนาคารเรนที่เป็นตัวแทนขายถ้าโอเคส่งต่อให้รัฐบาลกับทางฝ่ายจัดพรีเมียร์ลีกเพื่อ prove ด่านสุดท้ายเชลซีก็คงแบบ ขอแบบรอบเดียวจบเลยไม่เอาแบบยื่นไปแล้วโดนปัดตกต้องมานั่งคุยกับกลุ่มผู้ลงทุนใหม่ไม่งั้นมันจะเสียเวลายิ่งช้าการเงินสโมสรยิ่งวิกฤต อันนี้คือในมุมของสโมสรนะครับซึ่งผมก็จะย้ำให้อีกทีนะครับว่าตอนนี้มันมาจาก2กระแสสื่อฝั่งสื่ออังกฤษ นะครับอย่างแมตต์ลออย่างมิเกลเดลานี่เดอะไทมส์พวกนี้ให้น้ำหนักว่าทางท็อตโบลี่ พวกนี้ยังเป็นตัวเต็งส่วนของนิซ่าคินเซล่าบอกว่ายังเป็นทางฝั่งของซาอุซึ่งเดี๋ยวก็ต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับแล้วก็มีอันนี้ด้วยครับเหมือนที่ผมบอกไป The Times ก็บอกเหตุผลคล้ายๆกับแมตต์ลอกับมิเกลเดลานี่เลยครับ The Times เขาบอกว่า ตอนนี้กลุ่มท็อตโบลี่ฮันยอกวิสโจนาธานโกสตีนที่จับมือกันก็ยังเป็นตัวเต็งอยู่นะ เหตุผลเดียวกันเป๊ะเลยคือรัฐบาลอังกฤษน่าจะโอเคฝั่งธนาคารเรนก็น่าจะโอเคเชลซีก็น่าจะโอเคไม่ต้องเช็คอะไรเยอะธุรกิจ pure มาจากประเทศที่ไม่ต้องกรองเรื่องความอ่อนไหวทางการเมืองคือมองว่าถ้ารับจากกลุ่มนี้มันน่าจะเทคโอเวอร์ผ่านได้ไม่ยาก เนี่ยอันนี้คือเหตุผลที่มันค่อนข้างชวนกังวลนะครับซึ่ง ผมพูดอีกทีว่าส่วนตัวผมอยากได้กลุ่มทุนซาอุเพราะว่าดูเป็นแฟนเชลซีแท้ๆ ผมอยากได้กลุ่มทุนซาอุมากโดยส่วนตัวนะครับเมื่อวานถ่ายรูปภาพโพกหัวเรียบร้อยเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องเผื่อใจเอาไว้บ้าง ใช้แบบนี้แล้วกันอยากได้ผมยังเชียร์ให้กลุ่มซาอุ เขาเรียกว่าไงอ่ะพิสูจน์ให้เห็นว่าโปร่งใสจริงๆและทันเวลายังเชียร์แบบนั้นแต่ต้องเผื่อใจเอาไว้บ้างกับเรื่องนี้นะครับนะทีนี้ครับตัวละครมันไม่ได้มีแค่กลุ่มซาอุ ไม่ได้มีแค่กลุ่มของท็อตโบลี่ นะครับแต่นิซ่าคินเซล่าครับ tier หนึ่งเนี่ยแหละนะครับเขาบอกเลยว่า เขาได้รับข้อมูลมาว่านิกแคนดี้เศรษฐีชาวอังกฤษนะครับที่เป็นแฟนเชลซีตัวยงเนี่ยมีการคุยกับมารีนากรานอฟสกายาแล้วก็บรูซบัคที่ห้องประชุมส่วนตัวในสแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคือนิกแคนดี้เข้าไปชมเกมที่เชลซีชนะนิวคาสเซิล 1-0 ด้วยแล้วเขาบอกว่าจบเกมนั้นมีการไปคุยกับมารีนาแล้วก็บรูซบัคกรณีของนิกแคนดี้เนี่ยอย่าเพิ่งมองข้ามแมตต์ลอเองก็บอกว่านิกแคนดี้เนี่ยมีนักลงทุนติดต่อเข้ามาหาเยอะมากอยากจะร่วมทุนกันซื้อเชลซี ซึ่งนิกเป็นแฟนเชลซีพันธุ์แท้เชียร์มาตั้งแต่ 4 ขวบ อยากช่วยเหลือเชลซีมาก ส่วนกลุ่มครอบครัวริกเกตส์นะครับที่เป็นเจ้าของทีมชิคาโกคลับเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้มีปัญหากำลังโดนต่อต้านจากฐานแฟนกีฬาที่โน่นนะครับกลุ่มริกเกสก็เริ่มแบบหลุดจากการเป็นตัวเต็งไปแล้ว อีกหนึ่งสื่อครับบลูมเบิร์กครับบลูมเบิร์กสื่อของสหรัฐนะครับเขาบอกว่า มันมีความเป็นไปได้ครับที่ 2 แฟนเชลซีตัวยงจะจับมือกัน นั่นก็คือ 1. นิกแคนดี้ 2. เซอร์มาร์ตินโบรตันคนนี้ก็เป็นแฟนเชลซีครับเชียร์มาตั้งแต่โอ้โห ปี โอ้โหตั้งแต่ผมยังไม่เกิดเชียร์มานานมากนะครับเขาจนถึงขั้นได้ยศเซอร์นะครับเขาเป็นนักธุรกิจเป็นอดีตประธานสายการบินของ British Airways สองคนนี้เป็นแฟนสิงห์ตัวยงเชียร์มาหลัก10 ปีหลาย10 ปีด้วยกันทั้งคู่นะครับเขาบอกว่ากำลังจับมือกันอยู่ แล้วก็ทางนิกแคนดี้ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยนะครับว่า มี 3 ปัจจัยในการตัดสินใจซื้อก็คือเงินของผู้ซื้อฝั่งเชลซีและก็ฝั่งรัฐบาล แต่นิกแคนดี้เขาบอกว่าเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเสี่ยหมีนะบอกว่าเสี่ยหมีใจดีมากในหลายปีที่ผ่านมาเขาได้จัดงานรำลึกถึงคุณพ่อที่สนามเชลซีด้วยแล้วก็ได้โปรยผงกระดูกบางส่วนใต้สนามเชลซีด้วย โอ้โหทางนิกแคนดี้เนี่ยคือจุดเดียวที่เป็นปัญหาคือเงินทุนค่อนข้างน้อยแต่ความใจรักเนี่ยได้เลยแฟนเชลซีก็รู้สึกว่าในกระแสต่างประเทศถ้าไม่ใช่กลุ่มจากซาอุ คนเชียร์นิกแคนดี้กันเยอะมากนะครับอยากให้แบบนิกแคนดี้จับมือกับเซอร์มาร์ตินโบรตันเหมือนกันเพราะ2คนนี้รักจริงแต่ทุนไม่หนาทั้งคู่ต้องมาจับมือกันแล้วก็อาจจะหากลุ่มทุนเพิ่มเติมหน่อยนะครับก็ติดตามกันต่อไปตอนนี้มัน scope เข้ามาใกล้เรื่อยๆเขาบอกว่า โอ้มีคนยื่นซื้อเยอะมากแต่กลุ่มที่มันชัดเจนว่าสนใจจริงๆตอนนี้3กลุ่มก็คือซาอุกลุ่มท็อตโบลี่แล้วก็กลุ่มของนิกแคนดี้อันนี้คือ3กลุ่มที่มันเริ่มชัดเจนยิ่งขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวน่าจะหาข้อสรุปได้ในอีกไม่ช้านะครับ ปิดท้ายครับภาพเสี่ยหมีล่าสุดครับมีการเปิดเผยมาว่าตอนนี้เสี่ยหมีอยู่ที่ Lounge VIP ในสนามบินของอิสราเอลนะครับกำลังเตรียมขึ้นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวไปตุรกีครับอันนี้คือภาพเสี่ยหมีล่าสุดเลยนะครับใส่แมสใส่แว่นแล้วก็กดมือถืออยู่นะครับนี่ภาพของโรมันอับราโมวิชนะครับก็ไม่รู้ครับว่าจะมีโอกาสได้มาอำลาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์อีกหรือเปล่าเพราะว่า รัฐบาลสั่งห้ามเลยครับไม่ให้เข้าประเทศเลยครับตอนนี้น่าเห็นใจแทนเหมือนกันนะครับก็อ่ะนี่ก็คือข่าวสารที่ผมนำมาฝากให้วันนี้ครับก่อนจากไปย้ำอีกทีนะครับใครอยากไปดูบอลด้วยกันที่อังกฤษ inbox มาสอบถามได้เลยนะครับยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บกับสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองนะฮะแล้วก็ฝาก Singha World of Football ด้วยนะครับมีคอนเทนต์มาฝากทั้งบอลไทยบอลนอกเลยนะครับช่วงนี้ Petr Boat ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันสวัสดีครับ บ๊ายบาย